ล้างโอ่งใหญ่รอรับน้ำอีกเจ็ดวันแรงสี่ภาครับมือฝนตกหนักเหนืออีสานกลางตะวันออกพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันอังคารที่สองเมษายนซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะได้รับให้ด้านของฝนจากพายุฤดูร้อนชุดต่อไปการคาดการณ์สภาพอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าพื้นที่อากาศร้อนจัดพื้นที่อุณหภูมิที่สูงที่สุดของประเทศไทยภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะก็ตามที่แอดมินบอกเอาไว้ในวันนี้สองเมษายนเป็นต้นไปจนถึงแปดเมษายนซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้โมเดลถึงวันที่เจ็ดเมษายนว่าจะไม่มีฝนนะคะล่าสุดจนถึงแปดเมษายนซึ่งโมเดลปรับใหม่แล้วว่าจะให้ฝนเริ่มเข้ามาตั้งแต่ในช่วงวันที่เก้าเมษายนจนถึงสิบเอ็ดเมษายนและจะตกหนักตกแรงในบางพื้นที่ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นทั้งบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกและหนักสุดในรอบนี้คาดว่าจะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนรวมถึงภาคอีสานขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องโมเดลอาจจะมีการปรับใหม่ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่อยู่ทุกๆวันนะครับซึ่งแอดมินจะอัปเดตให้ฟังในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวันโดยคาดการณ์คร่าวๆในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาซึ่งจะเริ่มจากภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคเหนือซึ่งคาดว่าในด้านของฝนในชุดนี้จะหนักจะแรงกว่าในทุกๆรอบที่ผ่านๆมานะครับจากอะไรจากที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมหลายวันเลยนะครับตั้งแต่ในช่วงวันที่หนึ่งเมษายนจนถึงแปดเมษายนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยไม่มีฝนเลยจะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมแต่ในด้านของการพัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อนจึงได้แค่หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมแทนดังนั้นจึงมีอากาศร้อนระอุในหลายพื้นที่ซึ่งในวันนี้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในหลายพื้นที่ก็อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัดนะครับซึ่งร้อนจัดอันดับที่หนึ่งของประเทศเลยอยู่ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดลำปางตากและกาญจนบุรีแต่อยู่ที่ สี่สิบสอง องศาซึ่งคาดการณ์นะครับ ส่วนอันดับที่สองอยู่ที่น่านอุบลราชธานีนครสวรรค์ลพบุรีพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาส่วนคาดการณ์อันดับที่สามอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายเพชรบูรณ์ขอนแก่นชัยภูมิราชบุรีอุทัยธานีประจวบคีรีขันธ์ยะลานนทบุรีและกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์ฝนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น จะเริ่มจากในช่วงวันที่ เก้า เมษายน บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลาง รวมถึงภาคเหนือทางตอนล่าง หลังจากนั้น สิบ เมษายน จะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางทางตอนบน อีสานทางตอนบนถึงตอนกลางและฝั่งตะวันตก สิบเอ็ด เมษายน กลุ่มฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงภาคอีสาน โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของภาคอีสานและทางตอนบน ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ ขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ในด้านของการอัปเดตโมเดล ส่วนในด้านของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ประเทศไทยทางตอนบนไม่มีฝน อาจจะมีบางพื้นที่ของบริเวณประเทศไทยทางตอนล่าง คือบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวเข้าในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบ ส่วนมากนครศรีธรรมราช สงขลาและยะลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ต่อไปนี่จะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รู้ทันรับมือภัยแล้งผลกระทบภาวะขาดแคลนน้ำฤดูร้อนในหลายพื้นที่น้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการการใช้น้ำโดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรเพื่อลดผลกระทบจากภาวะขาดแคลนน้ำกระทรวงมหาดไทยโดยปภ.ขอแนะนำสาระน่ารู้วิธีการรับมือภัยแล้งภัยแล้งเกิดจากปัจจัยใดจัดจากปัจจัยธรรมชาติอาทิการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศภาวะโลกร้อนผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญทำให้สภาวะอากาศร้อนแรงมากกว่าปกติความผิดปกติของร่องมรสุมไม่มีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวผ่านทำให้ฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานานหรือฝนตกน้อยกว่าปกติกิจกรรมของมนุษย์อาทิความต้องการการใช้น้ำภาคครัวเรือนภาคเกษตรเพิ่มขึ้นการตัดไม้ทำลายป่าส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นความชื้นในอากาศน้อยและสภาพอากาศแห้งแล้ง เดือนไหนที่เสี่ยงต่อภัยแล้งคือตุลาคมถึงพฤษภาคมปลายเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤษภาคม บริเวณประเทศไทยตอนบนจะไม่มีฝนตกหรือฝนตกจากพายุฝนฟ้าคะนองทำให้มีปริมาณน้ำน้อยไม่เพียงพอต่อการใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆ เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมกลางเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือยาวนานหนึ่งเดือนมักเกิดเฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งหรือครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ รับมือภัยแล้งอย่างไรภาคครัวเรือนน้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่าปิดก๊อกน้ำให้สนิทใช้ภาชนะรองน้ำน้ำที่เหลือนำไปใช้ประโยชน์อาทินำน้ำเปล่าที่ล้างถ้วยชามไปรดน้ำต้นไม้หรือล้างพื้นนอกบ้านเตรียมภาชนะกักเก็บน้ำโดยจัดหาซ่อมแซมให้พร้อมสำรองน้ำไว้ใช้อุปโภคและบริโภคในภาคครัวเรือนเลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำโดยติดตั้งอุปกรณ์เติมอากาศที่ก๊อกน้ำฝักบัวหรือชักโครกเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำลดปริมาณการใช้น้ำรวมถึงตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆไม่ให้มีน้ำรั่วซึมภาคเกษตรกรรมจัดให้มีน้ำในพื้นที่การเกษตรโดยติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ขุดร่องน้ำสระน้ำเพื่อกักเก็บน้ำในการเพาะปลูกอีกทั้งใช้ระบบน้ำหยดในพื้นที่การเพาะปลูกวางแผนการเพาะปลูกโดยเลือกพืชอายุสั้นใช้น้ำน้อยอาทิถั่วลิสงข้าวโพดรวมถึงงดทำนาปรังในช่วงฤดูแล้งดูแลความชุ่มชื้นของดินโดยวิธีการไถกลบวัชพืชและตอซังข้าว แทนการเผารวมถึงนำวัสดุมาคลุมดินอาทิฟางข้าวแกลบขี้เลื่อยหรือพลาสติกภาคอุตสาหกรรมวางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำรวมถึงจัดหาแหล่งน้ำกักเก็บให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำที่ต้องใช้นะครับใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีประหยัดน้ำและนำน้ำหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ